โอมิโชเปอร์สวัสดีครับ ปกติถ้าพี่ๆได้หน่อไม้มาเอาไปทำเมนูอะไรครับ
จะ
ถ้าคิดไม่ออกลงมาต้มกะทิใส่กุ้งแห้งบอกเลยอร่อยอร่อย ถ้าพูดถึงของกินช่วงฤดูนี้ ก็ต้องนึกถึงหน่อไม้ครับ เพราะว่าออกเยอะมาก หน่อไม้บนดอยจะมีหลายแบบ และที่ผมกับเจ้านี่กำลังเก็บอยู่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าบ่อวักเลยหน่อจะเยอะและใหญ่มากๆครับ รอบนี้ผมกับเจ้านี่ได้มาสองหน่อเดี๋ยวจะกลับไปทำเมนูกินที่กระท่อมครับ พอดื่มน้ำเสร็จแล้วก็มาช่วยเจ้านี่ต่อสำหรับรอบนี้จะเก็บเปลือกแค่หน่อเดียวก่อนนะครับ เพราะแค่หน่อเดียวก็กินไม่หมดแล้ว ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะเอากลับบ้านครับเมื่อกลับมาถึงกระท่อมก่อไฟตั้งกระทะก่อนเลยครับ อย่างแรกมาต้มกะทิก่อนเลยครับ ส่วนเจ้านี่นี่ก็จะเอาหน่อไม้ที่ได้มา มาซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ พอได้เยอะแล้วก็เอาไปล้างต่อ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนต้มกะทิไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเครื่องที่ตำไว้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ทำกันคนได้เลยครับ พอเครื่องละลายดีแล้วผมก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับ แล้วก็ต่อด้วยหน่อไม้ที่เตรียมไว้ให้เจ้านี่นี่ใส่ลงไปจนหมดเลยครับ ระหว่างนี้ได้มะเขือมาสองลูกเอามาเผาไว้จิ้มกินกับน้ำพริก แกงหน่อไม้ผมจะใส่กุ้งแห้งด้วยนะครับ เพิ่มสีสันด้วยพริกแดงสักหน่อย แล้วก็ผมจะใส่หัวกะทิอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากให้กลมกลมก็ใส่เยอะๆ ส่วนผมก็จะให้เจ้านี่นี่ดมสักหน่อยหืมหอม
ส่วนอันนี้
เป็นน้ำพริกดำนะครับเมนูต้มหน่อไม้กะทิสุกเลยยกลงมาจากเตา
เมนู
ต่อด้วยผมจะเพิ่มความหอมด้วยผักชีอีกสักหน่อย ใส่ใบตะเกียบหลานลงไปด้วยนะครับ ได้มาแล้วครับเมนูต้มกะทิหน่อไม้กุ้งแห้ง ตอนนี้กับข้าวของเราทั้งหมดก็พร้อมแล้วครับพี่ๆ เดี๋ยวผมกับเจ้านี่นี่จะขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย